เจ้าเพื่อนๆเจ้า วันนี้เราพามาเก็บผักเสี้ยว รู้จักผักเสี้ยวก็จักผักเสี้ยว หน้าตาใบมันก็จะเป็นแบบนี้ ยอดมันเดี๋ยวก่อน นี่ยอดมันก็จะเป็นแบบนี้เจ้า นี่คือยอดผักเสี้ยว นี่เราจะเก็บ วันนี้เราจะเอาไปนึ่งกับน้ำพริกเจ้า ส่วนใหญ่บางทีเขาก็เอาไปแกงใส่ปลาแห้ง โอ้ แกงใส่ปลาแห้งก็ลำนะเจ้า ดูยอดมีแต่ยอดงามๆทั้งนั้นเลยเจ้า ไปเท้าไปเก็บผักเสี้ยวกันดีกว่า นี่ทุกคนตอนนี้ตอนนี้มีแต่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เหมาะขนาด ได้แล้วเจ้ากับข้าวแลงวันนี้บ่ต้องได้ซื้อแล้วเนาะ กินผักตามรั้วบ้านเรานี่แหละ เหมาะขนาดเลย นี่ เอาไปนึ่ง เอาไปแกง เอาไปแกงใส่ปลาแห้งกันล้ำนะเจ้า ตรงนี้ก็ยอดงาม มีแต่ยอดงามๆเจ้าพอฝนตกมาพัก พักไอ้อย่างก็ออกยอดเนาะ แตกยอดใหม่หม้อทั้งนั้นหม้อหม้อทั้งนั้นเลยเจ้า หวานบ้านเฮาก็มีเด้อค่ะ นี่ผักหวานบ้านเฮาก็มีนะเจ้านี่ โอ้ยยอดแก่เนี่ยแล้ว ได้กระตั้งปลายมันก็นี่ มันแก่ ฮะ มันแก่เห็นแล้วเนี่ย มาเจ้าพอเราได้ผักครบแล้วเนาะเราก็จะมาแกงนะเจ้าวันนี้เราจะแกงใส่ปลาแห้ง ตอนแรกเขาว่าจะย่างเอ่อนึ่งกับน้ำพริกนะเจ้าเปลี่ยนใจแล้วเจ้าเอาแกงใส่ปลาแห้งดีกว่าเนาะเครื่องปรุงก็จะมีพริกมีเกลือหอมกระเทียมนะเจ้า แล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยแล้วก็ใส่กะปิไปเห็นน้อยหนึ่งนะเจ้า นี่ก็ตำเครื่องปรุงแล้วเราก็ไปตั้งหม้อนะพอน้ำเดือดเสร็จ เราก็เอาเครื่องปรุงที่เราตำไว้อะไป ไปใส่หม้อเลยเจ้าแล้วก็ไปล้างปลาแห้งเอาปลาแห้งล้างให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอาใส่ในหม้อเหมือนกันเจ้า รอให้ปลาเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่ผักละไปผักละ ผักเสี้ยวนะเจ้าเราก็จะใส่ลงไปรวมกันเลย รอสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะมาปรุงรสเจ้าปรุงรสตามใจชอบ ตามใจชอบเลยนะเจ้าใส่ ผงอูมามิ ใครชอบน้ำปลาฮ้าก็ใส่ปลาฮ้าไปนะเจ้า พอเสร็จออกมาแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นเจอี้เลย เป็นได้พ่องเจ้า น่ากินก็แกงผักเสี้ยว ใส่ผักละ ใส่ปลาแห้งเจ้า